ถ้าทำภาคสุดท้าย แสบท้อง
ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะครับผม ตอนนี้นะครับสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ของเราเนะเรายังอยู่ในเรื่องของ สถานะของสสารนะครับซึ่งจะมีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองนะครับของแข็งเนี่ยเราศึกษาสมบัติของของแข็งจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาขึ้นเรื่องของเหลวกันนะครับ
กัน เมื่อกี้เราก็มีประกาศ
นะครับสำหรับสมบัติของของเหลวนะที่เราต้องศึกษาในระดับชั้นป .4 นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ อันแรกคือสมบัติเกี่ยวกับมวลนะครับเราจะมาดูกันว่า ของเหลวเนี่ยมันมีเนื้อจริงๆหรือเปล่ามีมวลไหมนะครับวัดได้หรือเปล่านะครับ สมบัติเกี่ยวกับรูปร่างนะครับดูว่ารูปร่างของมันเนี่ยเมื่อเปลี่ยนภาชนะไปเรื่อยๆรูปร่างมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ สมบัติเกี่ยวกับการต้องการที่อยู่นะครับว่า ตัวของเหลวอ่ะมันต้องการที่อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่า มันเทรวมไปแล้วมันหายไปเลยนะครับ สมบัติเกี่ยวกับปริมาตรนะครับว่าปริมาตรของมัน สามารถหดได้ไหมขยายได้ไหมนะครับหรือจะเท่ากันตลอดนะครับแล้วก็สมบัติเกี่ยวกับระดับผิวหน้านะครับว่าผิวหน้าของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม สำหรับสมบัติของของเหลวเนี่ยที่เราศึกษากันเนี่ยมันมี5สมบัตินะครับ ครูก็จะแบ่งการศึกษาออกเป็น2ตอนนะครับคลิปนี้จะเป็นตอนที่1นะจะศึกษา2สมบัติก่อนนะครับ ดังคำถามต่อไปนี้ ของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่นะครับ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับซึ่งเดี๋ยวให้นักเรียนไปชม การสาธิต ของครูก่อนนะแล้วค่อยกลับมาสรุปผลด้วยกันนะครับ
เราบอกแล้ว ถ้าเราลงอยู่ในนั้นแล้วเราก็ไม่เลิกได้เลย
นะครับนักเรียนสำหรับ การทดสอบเรื่อง มวลของเหลวนะครับ คำถามคือของเหลวมีมวลหรือเปล่านะครับมันมีเนื้อจริงๆไหม นะครับสัมผัสได้ไหมนะครับหรือว่า มันหายกลืนรวมกับไปอย่างอื่นเลยนะครับ ซึ่งมวลเราก็ใช้วิธีวัดเหมือนกันนะครับเหมือนกับของแข็ง ก็คือใช้เครื่องชั่งสปริงตัวนี้นะครับเป็นตัววัดมวลนะครับ มวลก็ในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย มวลจะมีหน่วยเป็น กรัมเป็นกิโลกรัมนะครับ การทดสอบของครูครูก็จะเอาบีเกอร์เนี่ยนะครับไป วัดนะครับแล้วก็เติมน้ำอันนี้คือน้ำสีแดงนะครับลงไปเพื่อดูว่าของเหลวมีมวลหรือเปล่าแต่ถ้าเราเติมไปก่อน แล้วค่อยไปวัดนะครับไปชั่งเนี่ย ตัวเข็มที่กระดิกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มวลของเหลว มันอาจจะเป็นมวล ของตัวแก้วดังนั้นขั้นแรกนะครับครูต้องวางแก้วไปก่อนนะครับเพื่อให้เห็นว่าเข็มเนี่ยมันเท่าไหร่อันนี้คือเป็นมวล ของบีเกอร์นะครับไม่ใช่มวลของน้ำนะครับ ก็ เลย ขีด100กรัมไป ครึ่งขีดนะครับ ประมาณ105กรัมนะครับอันนี้คือมวลของบีเกอร์นะครับ ทีนี้ครูจะเติมน้ำลงไป
ชอบกินอะไรเนี่ยทูน่า
ครึ่งหนึ่ง
มันทำอะไรกินเอง
นะครับดูเข็มนะครับสังเกตเข็ม
ไม่เหมือนแม่ไม่เหมือนแม่
นะครับ เติมน้ำลงไปถอดน้ำสีแดงนะครับของเหลวปรากฏว่าเข็ม ที่เครื่องชั่งเนี่ยเคลื่อนนะครับจาก105กรัมครับมาอยู่ที่300กรัมนะครับนะ ดังนั้น เดี๋ยวเราไปหากันนะครับว่าตกลงแล้วของเหลว เนี่ยมีมวลหรือเปล่าแล้วน้ำในแก้วนี้ถ้ามีมวลเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องสมบัติการต้องการที่อยู่ ของของเหลวบ้างนะครับ ของเหลวเนี่ยมันต้องการที่อยู่หรือเปล่ามันมีตัวตนไหมนะหรือว่าเท รวมกันไปแล้วมันก็หายไปเลยหรือเปล่านะครับนะ คราวที่แล้วเราทดสอบเรื่องการต้องการที่อยู่ของของแข็งโดยที่ครูหย่อนก้อนหินลงใน แก้วน้ำที่มีสีแดงใช่ไหมครับคราวนี้ครูจะทดสอบเรื่อง การต้องการที่อยู่ของของเหลวนะครับโดยครูใช้อันนี้นะครับน้ำยาล้างจาน นี่นะครับนะครูเทใส่เนี่ย อันนี้ไว้แล้วบีกเกอร์นี้นะครับในนี้นะครับ เป็นบีกเกอร์อันใหญ่นะครับมีน้ำอยู่นะครับตรงระดับที่ขีด150นะครับนะเดี๋ยวครูจะเท เทไอ้น้ำยาล้างจานเนี่ยลงไปนะครับแล้วดูว่าระดับความสูงของน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ สังเกตไปพร้อมกันนะครับดูที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเทน้ำยาล้างจานลงไป
แมวที่บ้านแท้งลูกหมดเลย แมวจรมันมาอยู่ด้วย แล้วแมวตัวผู้ขี้มาแล้วมันท้อง มันแท้งใต้ท้องรถอะลายมันอะ
นะครับ สังเกตว่า น้ำยาล้างจานนะครับมันลงไปด้านล่างนะด้านล่างของแก้ว แล้วระดับน้ำจากเดิมที่อยู่ตรงนี้ก็สูงขึ้นเอ๊ะเพราะอะไรมันถึงสูงขึ้นนะครับทั้งที่ครูไม่ได้เติมน้ำเปล่าใช่ไหมครูเติมแต่น้ำยาล้างจานทำไมระดับน้ำสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้นักเรียนนะครับได้ชมการสาธิตของครูแล้วนะครับเอาละทีนี้มาช่วยกันคิดนะครับคำถามแรก ของเหลวมีมวลหรือไม่รู้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งก็ต้องดูจากอุปกรณ์ที่ใช้วัดมวลใช่ไหมครับครูก็สาธิตให้ดูแล้วว่า เห็นไหมนะครับ เราเอาน้ำเนี่ยไปชั่งบนเครื่องชั่งนะครับวัดได้นะครับตั้ง มีมวลตั้ง300กรัมนะครับ แต่ ไอ ที่นักเรียนเห็นว่ามันมีมวลเนี่ยนักเรียนอาจจะสงสัยว่า มันเป็นมวลของแก้วที่ใส่ของบีเกอร์หรือเปล่านะครับซึ่ง ไม่ใช่นะครับเพราะบีเกอร์เนี่ยตอนแรกเราชั่งเปล่าๆบีเกอร์เปล่าๆไปแล้วมันมีมวล105กรัม พอเติมน้ำออกไปอีกนะครับเป็น300กรัมแสดงว่ามวลของน้ำจริงๆเนี่ยก็จะมีประมาณ200กรัมนะครับหรือถ้าเอาหลอมาลบกันก็จะเหลือ195กรัมนะครับดังนั้นคำถามนี้ตอบได้เลยว่าของเหลวมีมวลนะครับ เอาละคำถามที่2ของเหลวต้องการที่อยู่หรือไม่รู้ได้อย่างไรนะครับก็ดูจากกิจกรรมที่ครูสาธิตนะครับ ตอนแรกนะครับ มีน้ำอยู่ที่ขีดตรง150เนี่ยเนอะนะครับ แล้วครูก็เติมน้ำยาล้างจานลงไปปรากฏว่า น้ำยาล้างจานมันไหลลงไปกองที่ก้นด้านล่าง แล้วระดับน้ำเปล่าเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับมันยังไม่รวมกันนะ แสดงว่าจริงๆแล้วนะครับของเหลวมันไม่ได้เทลงมันหายละลายหายไปเลยนะครับ เทลงไปแล้วมันก็ต้องการที่อยู่นะครับทำให้มันไปดันน้ำที่อยู่ข้างล่างให้ระดับสูงขึ้นนะครับดังนั้น คำถามข้อนี้ตอบได้เลยว่า ของเหลวต้องการที่อยู่นะครับ โอเคนะครับก็คงได้คำตอบแล้วนะครับจาก กิจกรรมวันนี้นะครับว่าของเหลวเนี่ยมีมวลแล้วก็ต้องการที่อยู่ด้วยนะครับซึ่งถ้าแค่ตอบสั้นๆเนี่ยนักเรียนคงตอบได้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่นะครับนักเรียนมักจะมีปัญหา เรื่องการให้เหตุผลนะครับคำถามของครู ครูจะเขียนว่า ของเหลวมีมวลหรือไม่รู้ได้อย่างไรนะครับครูมีคำว่ารู้ได้อย่างไรนักเรียนก็ต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมนักเรียนถึงคิดว่ามีมวลทำไมนักเรียนถึงคิดว่าต้องการที่อยู่ เขียนไปเลยนะครับต้องการที่อยู่ สังเกตได้จากมีมวลเพราะว่าอะไรจุดๆๆนะครับแล้วก็ใบงานเนี่ยนะมีให้วาดภาพระบายสีนะครับก็บันทึกให้ถูกต้องนะครับผม นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสมบัติของของเหลวตอนที่1ง่ายๆเลยมีเพียงเท่านี้เองนะครับคลิปต่อไปก็จะมาเรียนเรื่องของเหลวตอนที่2อีก3สมบัติกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ